สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอล แมตช์นี้ก็เป็นการชี้ชะตานะครับว่าใครจะได้เป็นจ่าฝูงของกลุ่ม เพราะทั้งไทยกับเวียดนามเนี่ยต่างก็เข้ารอบไปแล้วทั้งคู่ ในแมตช์นี้นะครับมิเกลยังเลือกใช้แผน หนึ่งสาม โดยมีปิยวัฒน์เพชรน้อยเป็นหน้าเป้า ในช่วงต้นเกมครับทั้งสองทีมเนี่ยก็ยังทำอะไรกันไม่ค่อยได้นะฮะเพราะต่างฝ่ายต่างก็เข้าบีบเร็ว แต่ในช่วง ห้า นาทีแรกไทยเราเสียฟาวล์ไปแล้วถึง สาม ครั้ง และตัวของณรงค์ศักดิ์วิงวอนเนี่ยก็โดนใบเหลืองแรกของเกม สถานการณ์เลยดูเหมือนว่าไทยเรานะครับดูจะเล่นยากกว่าเวียดนาม ในขณะที่โอกาสยิงของทั้งสองทีมเนี่ยมีเท่ากันนะฮะที่ หนึ่ง ครั้ง เรียกว่าแทบไม่ค่อยได้ลุ้นกันเท่าไหร่ แต่ไทยเราก็มาได้ประตูขึ้นนำนะครับในนาทีที่ ห้า ซึ่งเป็นจังหวะที่เราเนี่ยกำลังแก้เพรสซิ่งสูงของเวียดนาม ซึ่งจังหวะนี้นะครับธีรพันธ์เหมือนศรียกบอลไปพื้นที่ว่างหลังผู้เล่นเวียดนาม และเทิดศักดิ์เจริญพงษ์ใช้ความเร็วนะครับในการลากริมเส้นไปฝั่งขวา ก่อนจะเปิดเข้าในไปให้ปิยวัฒน์เพชรน้อย แต่จังหวะนี้ครับลูกมันไปโดนขาผู้เล่นเวียดนามไหลเข้าประตูไปทำให้ไทยออกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ซึ่งเป็นการทำเข้าประตูตัวเองของผู้เล่นเวียดนามนะฮะ จากนั้นเกมเนี่ยก็มีการเปิดแลกกันอย่างสนุกเลยนะครับ คือรูปเกมโดยรวมอาจจะดูสูสี แต่ว่าจริงๆแล้วนะฮะโอกาสยิงของเวียดนามเนี่ยมีมากกว่าเรา และหวิดจะเป็นประตูอยู่ครั้งสองครั้ง แต่วันนี้ตัวของเจริญศักดิ์นะครับก็ยังโชว์ฟอร์มซูเปอร์เซฟ และเวียดนามเนี่ยก็มาได้ประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะฮะในนาทีที่ สิบสอง จากจังหวะที่เวียดนามเนี่ยได้ลูกเตะมุม ซึ่งลูกนี้นะครับมันเป็นลูกสูตร คือเบอร์หกคนที่จะยิงนะฮะตอนแรกเนี่ยเข้าไปแอบอยู่หลังแนวรับของเรา แต่พอคนที่เตะมุมเปิดลูกเข้ามาปุ๊บเขาวิ่งแซงหน้าณรงค์ศักดิ์ครับแล้วปาดลูกนี้เข้าไป ซึ่งทิศทางการยิงเนี่ยมันก็ออกมาดีด้วยนะครับทำให้เวียดนามไล่ตีเสมอไทยมาเป็น หนึ่งหนึ่ง รูปเกมที่เหลือของทั้งสองทีมนะฮะยังเปิดแลกกันมากขึ้น มีโอกาสหวิดจะเป็นประตูกันหลายครั้งเลย แต่ว่าสุดท้ายก็ยังบวกสกอร์เพิ่มกันไม่ได้ครับทำให้จบครึ่งแรกนะฮะเสมอกันไปด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง เข้าสู่ครึ่งหลังครับเริ่มเกมมาปุ๊บไทยก็โหมบุกหนักเลยนะฮะและเวียดนามก็โชคดีมากครับที่ผู้รักษาประตูเนี่ยไม่โดนใบแดงจากจังหวะที่ใช้มือนะฮะเล่นบอลนอกกรอบเขตโทษ ซึ่งจริงๆแล้วในจังหวะนี้นะครับผู้รักษาประตูของติมอร์เนี่ยเคยโดนใบแดงมาก่อน และจบครึ่งแรกนะครับผู้รักษาประตูเวียดนามคนนี้ก็เพิ่งโดนใบเหลืองจากจังหวะที่ไปต่อว่าผู้ตัดสินนะฮะก็ถือว่าจังหวะนี้เวียดนามถือว่าโชคดีไป ซึ่งรูปเกมในครึ่งหลังนะฮะต้องบอกว่ามันกว่าครึ่งแรกครับคือทั้งสองทีมเนี่ยเปิดเกมแรกกันอย่างสนุกและมีหลายจังหวะที่หวิดจะเป็นประตูนะฮะแต่ไทยเราก็มาได้ลูกที่สองก่อนในนาทีที่ สามสิบเอ็ด จากจังหวะที่ธนโชติเสาะแสวงนะครับตัดบอลจากผู้เล่นเวียดนามได้ก่อนจะไหลบอลมาหาธนวัฒน์เกิดบางระจันและธนวัฒน์เนี่ยก็ไหลต่อให้กับอมรินทร์เอกาพันธ์อมรินทร์เลี้ยงจี้ขึ้นมานะฮะก่อนจะจ่ายคืนไปให้ธนโชติเสาะแสวงยิงด้วยขวาลูกพุ่งเบียดเสาแรกเข้าไปทำให้ไทยออกนำเวียดนาม สองหนึ่ง แต่เวียดนามเนี่ยก็มาตามตีเสมอ สองสอง จนได้นะครับในนาทีที่ สามสิบห้า จากจังหวะที่เวียดนามเนี่ยได้ลูกคิกอิน ตัวที่เตะลูกคิกอินนะครับเปิดมาไม่ดี ลูกมาเข้าซองของเจริญพงษ์แต่เจริญพงษ์รับลูกนี้กระชอก เบอร์เจ็ดที่รอซ้ำอยู่แล้วเนี่ยเลยได้โอกาสแปะลูกนี้เข้าไป ซึ่งเอาจริงๆนะฮะก่อนหน้านี้เจริญพงษ์เนี่ยก็ถือว่า super save ช่วยเราไปได้หลายลูกนะฮะแต่เจ้าตัวมาพลาดลูกนี้แค่ลูกเดียวครับและกลายเป็นว่าไทยเสียประตูเลยและในจังหวะต่อมานะครับหลังจากเขี่ยลูกไทยกำลังจะบุกไปเอาประตูคืนเวียดนามได้สวนขึ้นมาก็กลายเป็นประตูที่สามไปเลยนะครับคือในจังหวะนี้ฮะเบอร์แปดเนี่ยกึ่งยิงกึ่งผ่านไปให้เบอร์เจ็ดคือลูกนะครับมันกลิ้งมาแบบ side ๆเบาๆตัวของชวลาที่ประกบเบอร์เจ็ดอยู่กะจังหวะสกัดพลาดพอชวลาถลำปุ๊บลูกมันก็เลยมาถึงเบอร์เจ็ดครับก่อนที่เบอร์เจ็ดจะทิ้งตัวแปรด้วยขวาแต่บอลนะครับมันไปโดนนักแข้งซ้ายเข้าประตูไปเวียดนามนำไทย สองสาม ในนาทีที่ สามสิบห้า จากนั้นนะครับมิเกลเนี่ยก็ขอเวลานอกและตัดสินใจเล่น power play นะครับในช่วงสามนาทีสุดท้ายการเล่น power play ของไทยเนี่ยไม่สามารถทำประตูเวียดนามเพิ่มได้นะฮะจบเกมไทยแพ้เวียดนามไปสองประตูต่อสามซึ่งผมว่าหลังจบเกมนี้นะครับมันได้ให้บทเรียนสำคัญกับทีมชาติไทยชุดสายเลือดใหม่อยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของสมาธิในเกมรับนะฮะเพราะสองลูกหลังเนี่ยเราเสียเพราะสมาธิในเกมรับล้วนๆเลยคือเราเสียง่ายๆทั้งสองลูกเลยนะครับส่วนในเกมบุกแน่นอนฮะยังต้องมีการปรับเพราะโอกาสยิงของเราโดยเฉพาะในครึ่งแรกนะฮะน้อยกว่าเวียดนามแบบเห็นได้ชัดส่วนเรื่องเลี้ยงกินตัวเนี่ยอันนี้เห็นได้ชัดเลยครับว่าพอเจอทีมที่มาตรฐานใกล้เคียงกันเนี่ยมันทำได้ลำบากมากขึ้นครับคือการเลี้ยงผ่านหนึ่งตัวเนี่ยก็ว่าทำยากแล้วนะฮะในระดับที่ใกล้เคียงกันเนี่ยจะมีการสอดซ้อนที่เร็วเสมอทำให้การเลี้ยงกินตัวเนี่ยแทบจะทำไม่ได้เลยจริงๆต้องบอกว่ามาตรฐานของไทยกับเวียดนามก่อนหน้านี้นะครับไทยเราเนี่ยเหลื่อมอยู่ไม่มากนะครับเพราะขนาดชุดก่อนเราก็ชนะเวียดนามมาได้แค่ สองหนึ่ง พอเราเนี่ยเปลี่ยนมาใช้ชุดสายเลือดใหม่ในขณะที่เวียดนามนะครับใช้เป็นชุดผสมช่องว่างความเหลื่อมตรงนั้นมันก็เลยแคบลงและเมื่อบวกกับเกมรับของเรานะฮะที่เสียสมาธินัดนี้เนี่ยเราก็เลยแพ้เวียดนามไปแบบเบียดเบียด สามสอง ซึ่งการแพ้เวียดนามในนัดนี้นะฮะมันทำให้นัดต่อไปเนี่ยเราจะต้องไปเจอกับอินโดนีเซียซึ่งเป็นที่หนึ่งของอีกกลุ่มนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นบิ๊กแมตช์ของอาเซียนเลยนะครับส่วนเวียดนามเนี่ยจะต้องไปเจอกับออสเตรเลียซึ่งเป็นที่สองของอีกกลุ่มซึ่งผมคิดว่าในแมตช์ที่จะเจอกับอินโดนะครับเราต้องงัดฟอร์มเก่งออกมาให้ได้ครับจะมาพลาดกันง่ายๆแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับในเรื่องของเกมรุกเราต้องเพิ่มโอกาสในการเป็นประตูให้มากกว่านี้นะครับโดยเฉพาะลูกสูตร kick in คือเราต้องทำให้ลูก kick in ของเราเนี่ยหวังผลได้มากกว่านี้นะครับเพราะจะอาศัยแต่จังหวะ power play เนี่ยมันก็น่าจะยากเพราะผู้เล่นอินโดนีเซียนะครับจะมีทั้งความคล่องและความแข็งแกร่งและเทคนิคของพวกเขาเนี่ยก็ดีด้วยไม่งั้นพวกเขานะครับไม่สามารถเอาชนะมาเลเซียได้ถึง หกศูนย์ สรุปก็คือในแมตช์หน้าที่จะเจอกับอินโดนะครับก็ถือว่าเป็นงานหินเลยถ้าชนะอินโดได้ก็มีโอกาสมองไปถึงการป้องกันแชมป์ได้นะฮะแต่ถ้าแพ้อินโด นี่ก็จะเป็นครั้งแรกครับที่เราเนี่ยไม่สามารถป้องกันแชมป์อาเซียนเอาไว้ได้ แต่ในมุมมองส่วนตัวผมนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรกับการเป็นแชมป์อาเซียนนะ แต่อยากให้ชุดนี้มีพัฒนาการที่ดีขึ้น และสามารถต่อยอดไปอนาคตได้ ซึ่งหลังจากผ่านมา สาม นัดนะครับ ผมยังไม่ชัดนะฮะว่าชุดนี้เนี่ยจะสามารถต่อยอดได้ยกชุดไหม หรือว่าสุดท้ายแล้วอาจจะเหลือต่อยอดได้แค่บางคน แต่ไม่ว่านัดหน้าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยทำออกมาให้ดีที่สุด ซึ่งผมคิดว่าในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีกับชุดนี้แน่นอน ในส่วนตัวผม ผมให้โอกาสที่เราจะเอาชนะอินโดอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงนะครับ ก็พิมพ์กันเข้ามาได้ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย เอาไว้เจอกันต่อในคลิปต่อไปครับ แล้วพบกัน สวัสดีครับ บายครับ